ครั้งเดียว ที่ต้องปลูกถอน ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ภูผาฟ้าน้ำนะคะ เป็นวันที่ 27 นะคะ ซึ่งใกล้ถึงวันสำคัญของชาวอโศกชาวบุญนิยมแล้วก็คือในงานอโศกรำลึกที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 5 ถึงวันที่ 10 มิถุนายนนะคะ ซึ่งในครั้งนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่มีความสำคัญ เพราะเป็นการฉลอง 50 ปีโพธิกิจนะคะ เป็นปีที่พ่อครู ได้บำเพ็ญทางด้านศาสนามาครบ 50 ปี แล้วลูกๆเนี่ยที่อยู่ในระดับพื้นที่นะคะ ก็มาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้นะคะ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ย สิ่งที่พวกเราเน้นย้ำกันก็คือการเดินวิชาจรณสัมปันโน ก็คือการที่เรารู้จักทำกิจกรรมการงาน มีการสำรวมอินทรีย์สำรวม กายวาจาใจทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ทำโภชเนมตัญญุตาในกิจกรรมการงานที่เกิดขึ้น ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยเราก็ได้ทำ บ่อผักบุ้งนะคะ หรือว่าแปลงผักบุ้งเหมือนปลูกเหมือนนานะคะ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยพี่น้อง ก็ได้มาช่วยกันตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะคะ แล้วในวันนี้เนี่ยในรอบบ่ายรอบเย็นเนี่ยเราก็มาทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ช่วยกันโหมแหงในช่วงแดดร่มลมตกในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่น้องว่าระหว่างที่ทำกิจกรรมการงานนี่ค่ะ ได้ปฏิบัติวิชาจรณสัมปันโนอะไรบ้างนะคะ ในการที่ ได้มีการสำรวมอินทรีย์ไหมในการทำกิจกรรมการงานหรือมีความรู้สึกอย่างไรนะคะเจริญธรรมค่ะพี่เอ็มออน
เจริญธรรมค่ะ
ค่ะพี่เอ็มออนไม่ทราบว่ามาลงแปลงนี้กี่วันแล้วอะคะ
ก็มาหยุดๆนะคะ
อือหือ
ก็อย่างช่วงบางช่วงที่เราถอนพิษตัวเองเราก็อยู่ที่
อือหือ
บนศาลาเนาะแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีพี่น้องเราลงมากันทุกวันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แปลงนี้เป็นแปลงที่2หรือแปลงที่3นี่แหละที่มาทำ
อืม อือหือ
ด้านนู้นก็คือโดยอย่างที่บอกค่ะว่าอาจารย์หมอเขียวเป็นคนพาทำนะคะ ว่า
อือหือ
วิธีการทำยังไงให้ใช้ <coughs> น้ำที่มา ทางด้านบนให้เกิดประโยชน์สูงสุดพร้อมทั้งปุ๋ยด้วยเท่ากับว่าเราก็
อือหือ
ประหยัดแรงงานคนนะคะ แล้วเรื่องของการที่จะอันนี้ลักษณะเหมือนกับแปลงนานะคะ เป็นแปลงนาเล็กๆๆที่มีเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ
อืม แล้วก็มีการทำคันมันขึ้นมา
ใช่ใช่ก็คือจะสังเกตดูได้เหมือนแปลงนาแต่เป็นแปลงนาผักบุ้งนะคะ แล้วเราก็จะปล่อยน้ำจากข้างบนด้านบนตรงบริเวณที่จะเป็นจุดหลังห้องน้ำอะค่ะ
อืม
ก็จะมีปุ๋ยธรรมชาติด้วย
อือหือ
แล้วก็เป็นน้ำด้วย น้ำก็จะไหลจากที่สูงลงมาสู่ที่ต่ำถ้ากับว่า
อืม
พอตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นบ่อผักบุ้งเลยนะคะ แล้วก็จะได้
อืม ให้ปุ๋ยให้น้ำครั้งเดียว
ใช่ใช่ก็เรียกว่าอาจารย์ก็จะบอกว่าเราก็จะกินยันชาตินี้ยันชาติหน้าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใหม่ๆฟังแล้วก็งงๆแบบพอได้เข้าใจก็บอกว่าจริงๆเรามาปลูกครั้งเดียวพอหลังจากที่เราตัดยอดแล้วเขาก็แตกเขาก็จะเกิดของเขาเองตามธรรมชาตินะคะแล้วก็จะอวบด้วยนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งเราก็ได้ตัดล็อตหนึ่งที่เอาลงไปข้างล่างที่แบ่งปันให้กับพี่น้องแล้วนะคะ
อืมค่ะแล้วในการปฏิบัติ
ค่ะ
ทำกิจกรรมการงานกับเราเราได้เดินวิชาจรณะสัมปันโนสำรวมอินทรีย์อะไรยังไงบ้างไหมอะคะ
ก็เวลาเราทำงานเราก็ต้องตั้งสติในการทำงานเนาะหรือว่าบางที เราไปเจอในลักษณะที่เรากำลังทำงานอยู่เราจะมานั่งแบบพูดคุยพูดหัวก็ไม่ได้มันก็คือมันต้องมีการตั้งศีลก่อนนะคะว่าเราจะ
ค่ะ นี่ไหม
มีแล้ว
ค่ะหลังจากที่เราได้พูดคุยกับพี่ป้อมไปนะคะเดี๋ยวเรา จะไปคุยกับอาจารย์หมอเขียวนะคะว่าการเดินวิชาจรณสัมปันโนกับการทำบ่อผักบุ้งแปลงผักบุ้งในครั้งนี้นะคะ ได้อย่างไรบ้างนะคะ อาจารย์เจริญธรรมค่ะ
เจริญธรรม
พอดีอันนี้จะสัมภาษณ์เพื่อไป งานอโศกรำลึกด้วยค่ะอาจารย์50ปีทอง50เขาเรียกอะไรนะ ฉลอง50ปีโพธิกิจ ค่ะ <laughs> ตัดก่อนได้ไหมเนี่ย <laughs> อันนี้ทดสอบสัญญาณนะคะผู้ชมทางบ้าน
ไม่เป็นไร
<laughs> ค่ะ เอาใหม่นะคะก็คือ เอาใหม่นะคะ ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์นะคะตอนนี้เราอยู่ที่ภูผาฟ้าน้ำนะคะกับกิจกรรมยามบ่ายที่หลังจากที่เราฟังธรรมะพาพ้นทุกข์ของอาจารย์หมอเขียวแล้วเราก็จะมาลงฐานงานนะคะกสิกรรมเป็นหลักเลยนะคะซึ่งในวันนี้เนี่ย เบื้องหลังของเราก็คือจะเป็นการทำนาผักบุ้งนะคะซึ่งอาจารย์มีนโยบายว่าเราจะทำผักบุ้งให้มีกินตลอดปีตลอดชาตินะคะซึ่งได้ทำการทดลองมาแล้ว 2-3 แปลงก่อนหน้านี้แล้วก็นี่เป็นแปลงที่3แล้วนะคะซึ่งวันนี้พี่น้องเราก็มาลงทำกิจกรรมข้างล่างด้วยกันนะคะแล้วเนื่องจากตอนนี้เนี่ยใกล้จะถึงวันสำคัญของชาวอโศกก็คือเป็นวันอโศกรำลึกนะคะ 5-10 มิถุนายนที่จะเกิดขึ้นซึ่งปีนี้ก็ถือว่าเป็นสู่แดนทองฉลอง 50 ปีโพธิกิจของพ่อครู ค่ะเจริญธรรมค่ะอาจารย์ในเรื่องของการปฏิบัติธรรมกับกิจกรรมการงานเดินมรรคมีองค์8นะคะมันช่วยศาสนายังไงบ้างอะคะ
สาธุ คือศาสนาก็เป็นการปฏิบัติ ธรรมนะปฏิบัติมรรคมีองค์8เพื่อประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน นะประโยชน์ตนก็ให้เราพ้นทุกข์นะประโยชน์ท่านก็ให้โลกพ้นทุกข์หรือโลกได้รับประโยชน์นะคนในโลกได้รับประโยชน์แง่ไหนเชิงไหนที่มันเป็นประโยชน์นี่ก็เป็นประโยชน์ท่าน นะ ทีนี้การปฏิบัติเนี่ย เราก็ต้องให้ตัวเองพ้นทุกข์ จะพ้นทุกข์ก็ต้องมี สัมมาอาชีวะนะมรรคมีองค์8เนี่ยข้อหนึ่งก็คือต้องมีสัมมาอาชีวะคืออาชีพที่ถูกต้องถูกตรงสู่ความพ้นทุกข์นะเราก็ทำกิจกรรมการงานเป็นสัมมาอาชีวะไปด้วย ในขณะที่ทำสัมมาอาชีวะไปเนี่ย นะมันก็เป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านในชุดแรกมันก็ได้กินได้ใช้ได้อาศัยนะเราก็ได้กินได้ใช้ได้อาศัยแล้วก็ได้แบ่งปันเกื้อกูลผู้อื่นผู้อื่นก็ได้อาศัยอันนี้เป็นประโยชน์เบื้องต้นที่เป็นรูปธรรม นะที่อาหารเป็นหนึ่งในโลกนะอาหารเป็นประโยชน์นะที่จะเลี้ยงชีวิตให้อยู่รอด ส่วนในยะลึกเราก็ได้ปฏิบัติจรณะ15นะวิชา8เพื่อที่จะกำจัดกิเลสของเราเนี่ย นะก็เป็นการตั้งศีล ในมรรคมีองค์8ก็มีจรณะนะจรณะ15วิชา8ก็ตั้งศีลมากำจัดกิเลสของเรา โดยเฉพาะในขณะที่เราทำการงานนี่แหละนะมันจะมีทำให้เราได้ลดกิเลส ทำการงานเนี่ยมันจะทำให้เราได้เห็นกิเลส หนึ่ง นะในขณะที่ทำงานไปเนี่ยนะ มันมีกิเลสอะไรที่แทรกเข้ามามันก็จะเห็น นะมีอาการของกิเลสด้านกามด้านอัตตากามอยากไปเสพรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เป็นภัยไหมทำเพื่อที่จะทำสิ่งนั้นหรือเปล่านะด้านอัตตาเนี่ยยึดดีถือดีหลงดีตรงไหนไหมนะอันเป็นเหตุแห่งทุกข์ของเรานะเราก็ได้เจอถ้าเราได้เจออ้าวกามเราก็กำจัดออกไป นะพิจารณาไตรลักษณ์ของมันความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่มีตัวตนของมันของกิเลสจนมันสลายตายไปเป็นลำดับลำดับนะให้ตั้งศีลมากำจัดมันไปถ้าเป็นด้านอัตตาเราก็จะได้เห็น อย่างสมมุติ นะการงานที่เราทำไปนี่ เวลาเราทำไปมันก็จะมีข้อพร่องแง่นั้นเชิงนี่มีปัญหามีอุปสรรคใช่ไหมแล้วมันก็ไม่เป็นดั่งใจเราหมายนี่เราเห็นความทุกข์ในใจนั่นไหมใช่ไหมเห็นเราก็กำจัดออกไป ซึ่งมันก็จะเป็นสองอย่างอันหนึ่งในงานสองในคนจริงๆในคนนั่นแหละมันเยอะที่สุด <laughs> ในคนน่ะมันเยอะที่สุดคนที่ทำไม่ถูกใจเรานะ
จะขุดแบบนั้นจะขุดแบบนี้จะเป็นทางนั้นทางนี้อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่เขาก็แต่ละคนก็จะต้องมีความคิดแบบนู้นแบบนี้ หรือทำไปแล้วมันก็ไม่ถูกใจเรานั่นแหละนะเราก็จะเห็นมันก็มากระแทกวิญญาณเราออกมา จิตวิญญาณของกิเลสอะมันก็จะแสดงตัวออกมาหรือการงานที่ทำไปแล้วมันก็ติดขัดมีปัญหามีอุปสรรคมันไม่เป็นดั่งใจเราหมายนะแม้ไม่มีคนมากวนแต่บางทีมันก็ไม่มี มันก็มีอุปสรรคนะ ทำให้เราไม่สามารถทำได้สำเร็จอย่างนี้เป็นต้นนะเมื่อเราพยายามทำเต็มที่แล้วเราวางใจได้ไหมล่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีนะคะ วันนี้เราอยู่ที่